สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ อีกครั้งเข้าสู่ อ่า Ani Talk Podcast นะครับ ทาง World of Voice นะครับ Podcast ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็น Ani Talk นะครับ ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ใน คอนเซปต์เดิมนะครับของเราก็คือ การ recap แอนิเมะในรอบ สิบ ปีนี้นะครับ อ่า แอนิเมะในทศวรรษนี้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ ทั้งน่าสนใจและไม่น่าสนใจนะครับ ก็ภายใน วันนี้เราก็ มากัน part ที่ สิบเอ็ด แล้ว นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็จะ น่าจะมีสัก part หนึ่งอ่ะ แล้วเราก็จะ พักนะครับ ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ไม่งั้นรายการเราก็จะมีแต่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะพักไปทำอย่างอื่นกันบ้าง เนาะ นะครับ ก็วันนี้นะครับมา ต่อเลยนะครับ เรื่องแรกครับ มาโฮกะโคโค สองพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทครับ ผม ยอมรับนะครับว่ามีคนชอบเรื่องนี้เนี่ย เป็นจำนวนมากและเป็นเรื่องหนึ่งที่ จุดกระแสในวงการแอนิเมะได้ดีนะครับ ก็หลายคนชื่นชมในความเป็น เทพทัศน์นะครับ กันมาก นะครับ ก็ เรื่องนี้อาจจะ advance ไปสำหรับผมนะอาจเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ขอ คำตัวคำเตือนเอาไว้ก่อนเลย เป็นความคิดส่วนตัวของผมทั้งหมดล้วนๆนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้สำหรับผมมัน advance ไป ผมดูไม่รู้เรื่อง คือผมไม่เข้าใจ concept ในเรื่องนี้จริงๆนะครับ ผมไม่เข้าใจ concept ในการ คิดของเรื่องนี้ว่าต้องการจะสื่อให้เรารู้ ถึงอะไรกันแน่ เวทมนต์ เวทมนต์อะไรยังไงนะครับ แต่ก็ขอชื่นชมในฉากแอคชั่นนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจในเนื้อเรื่องจริงๆ มี plot hole ที่น่าที่ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ภายในเรื่องแล้วก็ random มาก อยากเขียนอะไรก็เขียนนะครับ ก็อย่าเพิ่งว่าผมนะ แต่ผมพูดจริงๆนะครับ ผมดูไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ ทั้งตอนเราก็ต้องมาดูแบบ อ่า เราจะต้องแบบมาดูความโชว์เดี่ยวของพระเอก ในเรื่องนี้ ก็เลยรู้สึกว่า หลายๆอย่างในเรื่องนี้มัน มันไม่น่าดู เพราะสุดท้ายก็ต้องจบที่พระเอกอะใช่ไหม เราก็ต้องแบบมานั่งจินตนาการอะไรก็ไม่รู้อะภายในเรื่อง ก็แบบมันทำให้งง มันทำให้แบบ น่าเบื่อสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซ้ำๆที่แบบปัญหาได้ทั่วไป นะครับ ก็ มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะที่จะใครจะชอบนะครับ แต่ว่า ผมก็อยากมาพูดในมุมมองของผมบ้างว่าผมไม่ชอบ อะไรยังไงในเรื่องนี้นะ ก็แค่แบบ อยากเขียนอะไรมันก็เขียนอะมันไม่มี มันหลุดคอนเซปต์เรื่องของมัน อย่าเรียกว่าหลุดคอนเซปต์เรียกว่า คอนเซปต์มันคืออะไรดีกว่า เรื่องเนี้ยแค่นั้นแหละ นะครับ โอเค ไปที่เรื่องต่อไปเลยครับ มาครับ เรื่องต่อไปครับก็คือ Haikyuu ครับผมหรือ Volleyball นั่นเองนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาเข้าใจ point ของตัวเองได้ไวมาก นะครับ ก็คือ รู้ว่าตัวเองเป็นเรื่องแนวกีฬา ควรที่จะทำเนื้อเรื่องแนวกีฬา ไม่ใช่เหมือนกับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นเนี่ย เรื่องพวกนั้นเนี่ยทำเป็น ออกแนวดราม่าใส่ยัดความดราม่าเยอะซะมากกว่า ไม่ได้ เผยมุมมองในความว่าเล่นกีฬามันสนุกยังไง นะครับ แต่เรื่องนี้ถือว่าเข้าใจใน point ของตัวเองได้ดีนะครับ สำหรับ Haikyuu นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเลยว่าที่ แบบ เราแคร์ตัวละครภายในเรื่องคือแบบไม่ใช่แค่แค่แคร์ในฝั่งของกลุ่มตัวเอกของเราที่จะชนะหรือแพ้คือ มันมีความที่แบบเราอะแคร์ตัวละครอีก ตัวประกอบภายในเรื่องตัวอื่นหรือทีมอื่นด้วยนะครับ ว่า จะแพ้หรือชนะอะไรยังไงบ้างคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ดึงอารมณ์ตัวเองออกมาได้ดีมากๆนะครับ ก็หลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยขายไม่ยกขาย ความเป็นจิ้นวายนะครับ แต่ว่า คือถ้าเราได้ดูจริงๆ ก็คือผมรู้สึกว่ามันก็สนุกได้นะครับ สำหรับ Haikyuu นะครับ โอเคนะครับ ไปที่เรื่องต่อไปเลยครับ เรื่องนี้เลยครับผมก็คือ Black Bullet นะครับ Black Bullet นะครับ เป็นเรื่อง ที่หลายคนเนี่ย รอบๆตัวผมนะ เพื่อนรอบๆตัวผมหลายๆคนไม่ชอบเรื่องนี้ อ่ะ ผมเข้าใจว่าไม่ชอบในจุดใด หลายคนไม่ชอบในการไล่อารมณ์ การดึงอารมณ์โทนของเรื่องนี้ก็คือ ตอนแรกแม่งมาอย่างกับแบบ School Life เลยทุกคน มันเรื่องออกจากแนวแบบโศกนาฏกรรมนะครับ แต่ว่า มันทำอารมณ์ของตัวเองออกมาไม่ดีเลยนะครับสำหรับ Black Bullet นะครับ ก็แล้วมันก็มาแบบพยายามเร่งตัวเองในช่วงหลังนะครับ ให้ จบ ซึ่งมันไม่ดี ในเรื่องนี้มันทำออกมาไม่สวยนะครับ ผมชอบคอนเซปต์เรื่องนี้นะ จริงๆ ผม ตาม novel ตามอะไรเนี่ยนะครับผมเข้าใจคอนเซปต์เรื่องนี้ว่าเรื่องนี้ต้องการอะไรของมันเป็นเรื่องที่คอนเซปต์ดีมากสนุก มาก แล้วตอนจบผมเข้าใจในคอนเซปต์ของแอนิเมะเรื่องนี้อยู่นะ ในระดับหนึ่งนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะสำหรับ Black Bullet นะครับ โอเค ไปเรื่องต่อไปกันเลยครับ ก็คือ เรื่อง อ่า No Game No Life นะครับ เรื่องนี้ก็ มีคนที่ชอบเรื่องนี้ที่เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบผมก็รู้สึกชอบนะ เป็น อ่าการชิงไหวชิงพริบที่สนุกมากระหว่างตัวละครภายในเรื่องนะครับ ซึ่ง ตอนแรกๆทุกคนอาจจะคิดนะครับ หรือว่าผมคิดอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะครับ ที่ว่า เฮ้ยพระเอกมากลุ่มพระเอกอะพระเอกกับ ตัวน้องน้องสาวจะเก่งกันไปไหม มันไม่มีตัวร้ายตัวอื่นที่แบบจะเก่งเท่าเลยเหรอ เหมือนเขาจะพอจะวัดเราได้ ในช่วงหลังก็มีตัวละครที่เอ้ย เก่งนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือแบบประมาณว่า อย่างน้อยอ่ะเราเก่งมันก็ย่อมมีคนที่เก่งพอๆกับเรา อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในตอนแรก มันออกมาไม่ดี เลยนะครับ แต่ครึ่งหลังยอมรับว่าทำได้ดีมากสำหรับ No Game No Life นะครับ อาจจะจะ pacing การดำเนินเรื่องในช่วงกลางอาจจะดูช้าจนน่าเบื่อนะครับ แต่ว่า เรื่องนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ สนุก นะครับผมเฮียเมื่อไหร่ภาคต่อจะมาวะ แมทเฮาเทปะเนี่ย ไปเรื่องต่อไปครับ ต่อมาครับก็คือจินเซนะครับขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันจินเซนะครับ เป็นเรื่อง น่ารักนะครับ น่ารักน่ารักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ตัวละครก็น่ารักนั่นแหละ นะครับ ผมก็ วีบมากนะครับ พวกวีบดูได้ นะครับ ถือว่าก็มันก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องพื้นๆนะครับ ก็ นึกเรื่องนี้ออกก็อยากจะมาพูดให้ฟังกันเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่า ผมชอบนะเรื่องนี้นะครับ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับ นอกจากคำว่าชอบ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 แล้วก็ชอบนะครับ ไปเรื่องต่อไปกันเลย ต่อมาครับก็คือเรื่องฮานะยามาตะนะครับ ผม มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบนะ เป็นแนวฮีลิ่งที่ดีนะครับ ก็ ก็เป็นเรื่องราวแบบที่สื่อความเป็นมิตรภาพของระหว่างเพื่อนๆที่มารวมตัวกันในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งกิจกรรมร่วมกันได้ดีนะครับ หลายคนหลายคนนะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันมีพล็อต คุณจะเอาอะไรมากครับกับ Cute Girl Do Cute Thing จริงๆนะครับ มันก็ไม่มีพล็อตหรอกนะ แล้วพล็อตเรื่องนี้ไม่ได้แข็งแรงด้วย นะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถดูได้นะครับ ดูได้ดูค่าเวลาอะไรได้สำหรับผมที่ เป็นคนที่ชื่นชอบอะไรที่เป็นแนวแนว healing แนว Slice of Life อยู่แล้ว แน่นอนผมชอบ นะครับ โอเค นะครับ ไปเรื่องต่อไปเลย เรื่องต่อมากันเลยครับ ก็คือเรื่อง อาโอฮารุไลท์นะครับ เป็นเรื่องแนว romantic comedy school life เรื่องหนึ่งที่ดีมากนะครับ รู้สึกว่าชอบนะครับ <laughs> ไม่ใช่รู้สึกชอบ คือชอบเลยนะครับสำหรับเรื่องเรื่องนี้ ก็ผลงานของ Production ไอ จี นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่หวานมาก เป็นเรื่องที่ชิลๆนะครับ อาจจะไม่หวานมาก ก็ให้อารมณ์ประมาณพวกสุกิกะคิเระป่ะนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบ อืม โฟกัสที่ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครที่เป็นความ อ่า เป็นการแบบ เป็นการให้ความสัมพันธ์ของตัวละครที่ยัดเยียดจนเกินไป ถือว่าเป็นงานที่มันอยู่ถูกที่ถูกทางอ่ะ ง่ายๆนะครับ มันก็เลยออกมาแล้วมันเป็นการลงตัวที่ดีนะครับ อ่า คือสุดยอดแหละ ง่ายๆครับ คือดีแหละเนาะ โอเคครับ ไปเรื่องต่อไปเลย มาครับ เรื่องต่อมาครับ เก็กคันโชโจโนสกิคุงนะครับ อนิเมะเรื่องนี้นะครับ ถือได้เลยว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ อ่า แบบผมชอบนะเรื่องนี้ ในตัวละครและในอะไรหลายๆอย่างของเรื่องนี้ ถือว่าผมชอบนะ ก็แล้วกันนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ ใหญ่ๆเลย หนึ่งก็คือการใช้มุกรีไซเคิลนะครับ ของเรื่องนี้ เป็นการใช้มุกซ้ำที่ซ้ำมากๆ ซ้ำสุดๆ เป็น running gag ที่น่าเบื่อ น่ารำคาญนะครับ สอง เรื่องนี้เนื้อเรื่อง random มากๆนะครับ อยากจะใส่อะไรก็ใส่นะครับ ก็ถือได้บอกได้เลยว่าบางอย่างมันทำให้เราไม่อินเข้าไม่ถึงจริงๆนะครับ ก็บอกได้ว่ามันเป็น personality ของผมเองนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เก็กคันโชโจโนสกิคุงนะครับ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สิบเอ็ด น่าจะใช่นะครับ ก็ในการ Ani Talk นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สิบสอง ก็ยังอยู่กับบรรยากาศแบบนี้แหละเหมือนเดิมนะครับ อีกสัก อี พี หนึ่งแล้วว่าผมกำลังทำเกี่ยวกับแอนิเมะของ สองพันยี่สิบ เนี่ยกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวรอคอยแป๊บหนึ่งนะครับ รอผมรวบรวมข้อมูล หรือผมเขียนสคริปต์อะไรให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบมาอัดนะครับ แล้วก็หาให้คุณตัดต่อลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับแอนิเมะ สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับโปรเจกต์ยาวๆของเราไปก่อนแหละเนาะ ก็จะมีช่วงพักแหละนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะนะครับผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรา อ่า ชอบอะไร ชอบเรื่องไหนกันบ้าง หรือว่าอยากพูดอะไรกันเสนอความเห็นติชมด้านล่างครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอแบบสุภาพนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนมีการศึกษา เราเป็นคนมีปัญญา เราเป็นคนนะครับ ก็อย่าใช้ภาษาบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่เอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ ก็ อ่ามีพอดแคสต์รายการอื่นๆนะครับ ก็สามารถไปฟังได้นะ ถ้ามีเวลานะครับ ก็ อ่า Ani Talk podcast นะครับกับ อ่า World of Voice Podcast และผมริวแบงก์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เสีย